สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก วันนี้เราอยู่กันที่ร้านท่อไอเสียเจริญเฮดเดอร์ท้ายซอยสุขุมวิทห้าสิบกับผมช่างทอมนะครับ วันนี้เรามี Toyota ACV สี่สิบ เลขไมล์ สามแสนห้าหมื่นกิโลเมตรนะครับ เข้ามาที่ร้านนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูงานกันเลย นี่นะครับ หม้อพักไอเสียใบกลางนะครับเสื่อมสภาพนะครับ Camry ACV สี่สิบ นี่เป็นทุกคันนะครับ เวลาเร่งแล้วจะมีเสียงก้องหอนๆนะครับเสียงก้องหอนๆนะครับ ใต้ท้องรถนะครับฟังแล้วไม่สบายใจนะครับแล้วก็ท่อใบเนี้ยใหญ่เกินไปด้วยนะครับ เวลาเจอลูกระนาดเนี่ยจะกระแทกลูดตลอดเลยนะฮะ ก็มาเปลี่ยนนะครับท่อสแตนเลสสูตรของทางร้านนะครับนะฮะ ท่อพักสแตนเลสใบกลางนะครับ นะครับสี่ฝานะครับฝาที่หนึ่งฝาที่สองฝาที่สามฝาที่สี่นะครับด้านในจะมีระบบกั้นเสียงไว้สามห้องนะครับ ห้องที่หนึ่งห้องที่สองห้องที่สามนะครับ และคันนี้นะครับเพิ่มเติมก็คือลูกค้าบอกวิ่งไม่ออกนะครับ อยากจะผ่าแคทด้วยนะครับก็คืออยากจะผ่าไส้แคทออกนะครับ ผ่าไส้แคทลูกล่างนะครับลูกนี้ออกนะครับ ทางเราก็เลยจัดหม้อใบนี้ให้เป็นสูตรท่อเคียวนะครับเพื่อชดเชย กับการที่เราเอาแคทออกนะครับคือไม่ให้โล่งจนเกินไปนะครับ นะฮะ มีงานผ่าไส้แคทนะครับแล้วก็เปลี่ยนท่อพักสแตนเลสใบกลางตรงนี้นะครับผม งานเป็นสแตนเลสนะครับ มีสี่ฝานะครับฝาที่หนึ่งฝาที่สองอยู่ด้านในฝาที่สามอยู่ด้านในฝาที่สี่นะครับ เป็นสามห้องพักเสียงนะครับ เท่ากับหม้อลูกเดียวเนี่ย นะฮะ เทียบเท่าหม้อหม้อพักสามลูกได้เลยนะครับ สนใจงานติดต่อผมได้เลยนะครับช่างทอมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หก สอง สาม ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หก สาม หก สอง สาม ศูนย์ ศูนย์นะครับ Toyota Camry ACV สี่สิบ นะครับ มีอาการ วิ่งไม่ออกตื้อนะครับแล้วก็ ถ้อยเสียงมีเสียงดังแวดแวดแวดนะครับนะครับเข้ามาใช้บริการได้เลยนะครับแก้ปัญหาจบแน่นอนนะครับผม ขอบคุณครับ